ด่วนชัดเจนแล้ว 2 กลุ่มนี้หมดสิทธิ์ รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท เริ่มใช้เงินวันไหนดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ก็ชัดเจนเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะสำหรับความคืบหน้าและเงื่อนไขของโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต ซึ่งนายกเศรษฐาถือเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาล ที่ได้ใช้ความพยายามสูงสุดฟันฝ่าอุปสรรคและข้อจำกัดทั้งหลาย จนสามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน และเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด โดยมีเงื่อนไขโครงการที่สำคัญ ซึ่งที่ประชุมคกก.โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต ได้แถลงร่วมกันสรุปได้ดังนี้ กลุ่มเป้าหมายคือประชาชนจำนวนประมาณ 50 ล้านคน โดยมีเกณฑ์ดังนี้ 1. อายุ 16 ปีขึ้นไปณเดือนที่มีการลงทะเบียน 2. ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษี ใครที่มีรายได้เกิน 840,000 บาทต่อปี หมดสิทธิ์รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ 3. มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท ใครที่มีเงินฝากรวมกันเกิน 500,000 บาท หมดสิทธิ์รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ ส่วนเงื่อนไขการใช้จ่ายเงิน และใช้ได้ที่ไหนบ้างมีดังนี้ 1. ใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าในพื้นที่ระดับอำเภอ โดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้น 2. ใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้า ส่วนเงื่อนไขการซื้อสินค้ามีดังนี้ 1. สามารถซื้อสินค้าได้ทุกประเภท ยกเว้น สินค้าอบายมุข น้ำมัน การบริการและซื้อของออนไลน์ รวมถึงสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเพิ่มเติม สำหรับระยะเวลาดำเนินการ และจะลงทะเบียนได้เมื่อไรนั้นรายละเอียดมีดังนี้ ประชาชนและร้านค้าจะสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ภายในไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 คือช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน 2567 และจะเริ่มใช้จ่ายได้ภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 คือช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2567 โดยจะใช้งานผ่านระบบที่รัฐบาลพัฒนาขึ้นในลักษณะซุปเปอร์แอป ซึ่งจะพัฒนาให้ใช้กับธนาคารอื่นๆได้ ส่วนงบประมาณที่ใช้นำมาจากไหนบ้างมีรายละเอียดดังนี้ 1. เงินงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ 2568 จำนวน 152,700 ล้านบาท 2. การดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐ จำนวน 172,300 ล้านบาท โดยเป็นเงินกู้จากธกส.ซึ่งจะดูแลเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ 17 ล้านคน ตามมาตรา 28 ของปีงบประมาณ 2568 3. การบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ 2567 จำนวน 175,000 ล้านบาท